สวัสดีครับผม มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับ กับเกม Digimon Master Online นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว showcase ของ Digimon ที่มีชื่อว่า กิลมอนนั่นเองนะครับผม กิลมอนเนี่ยมีสายวิวัฒนาการ เยอะมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะ แนะนำสาย กิลมอน X ครับผมอ่ากิลมอน X นะครับ มาดูกันดีกว่ากิลมอน X นะครับ มาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่า กิลมอน X นะครับ มันจะเป็นสายที่แยกออกมาจาก กิลมอนปกตินะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ากิลมอนปกติ มันก็จะกลายเป็นดุกมอนใช่ไหมสายตรงนี้ใช่ไหมจนถึง Burst Mode นะครับคิมสันนะครับ แต่กิลมอน X นะครับ มันจะต้องปลดร่างวิวัฒนาการร่างหนึ่งร่างสองร่างสามและร่างสี่นะครับ ไป มาดูกัน โดยเราต้องกลายเป็นร่าง X ก่อนเลยนะครับผม นี่ มันก็ยังเป็นกิลมอนนะครับ แต่เป็นกิลมอน X นะครับ มา ดูกิลมอน X skill เป็นยังไงเอ่ย ปึ้ง โอ้ อึชนะครับ กลายร่างเป็น โกลมอน X นะครับ นี่โกลมอน X อืม เท่เหมือนกันนะ โอ้พ่นไฟพ่นไฟ กรงเล็บ ปึ๊บ โอเค ต่อไป ร่าง นี่คือร่างเมกา อะไรนะ อ่านว่าอะไรนะ ผมอ่านก่อน เมกาโลโกลมอน X โอ้โห อลังการมาก ดูเป็นแบบไซเผ่าไซเบอร์อะ เด็ด skill สิ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ หมุนหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลย มาดูร่างที่เท่ที่สุดของดุกมอนดีกว่านะครับ นี่ดุกมอน X โอ้ ใครไม่ ใครบอกไม่เท่นี่แบบ บอกไม่ได้ คือกั้น กั้นใจให้บอกว่าไม่เท่ไม่ได้อะมันเท่อะ วิเท่มากๆเลยนะ มาเราดูสายตีธรรมดา ตีธรรมดาก่อนก่อนดีกว่า ฮึบ ฮึบ พึบ โอ้ พึบ พึบ โอ้ตีเร็วอยู่นะ พึบ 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 ตีเร็วอยู่นะ ใช้ได้นะเนี่ย อ๋อ มันมีแบบ แบบฟาดกับ กับใช้เกาะ เกาะกระแทก เนี่ยฟาดใช่ไหม นี่ตีธรรมดานะครับ โอเค เรามาดู skill กัน skill ของดุกมอนนะครับ มีถึงสาม skill ด้วยกันเลย เห็นไหมครับ มีทั้ง skill นี่นะครับ skill หนึ่ง skill สอง skill สาม มาดู skill หนึ่งกันดีกว่านะครับ skill หนึ่ง Six Saber นะครับ ชึบ ฟิง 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 เฮ้ย เหมือน คล้ายๆ skill Hunter S เหมือนกันนะ skill หนึ่ง จะ cooldown แปดวินาทีนะครับ จะ damage จะไม่แรงมากนะครับ อ่ะ เรามาดู skill สองดีกว่า โอ้โห skill สอง damage เบา เบากว่าอีกอะ เบากว่า skill แรกอีกนะครับ แต่ cooldown สี่วินาที ปึ๊บ อือหือ โอ้ cooldown เร็วจัง โอ้โห cooldown เร็วมาก อ่า เรามาดู skill สามนะครับ skill สามเบากว่าทุก skill เลยครับผม คือ skill แรกมันแรงสุดนะเนี่ย แรงสุดแค่ประมาณแค่สองหมื่นหกพันเองอะ ส่วน skill สาม ห้าพัน ผมเดาว่าเป็น skill หมู่ พวก damage อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็น skill หมู่ ลองดูนะ อ่ะ ผมจะตีตัว ตีตัวนี้ ลองดูซิมันจะโดนกี่ตัว skill สาม อ่า มันโดนเป็นเส้นตรงครับ คือลักษณะของลำแสงที่ผ่านไปเส้นตรงเนี่ย ถ้ามีดิจิมอน อยู่ตรงนั้นนะ มันก็จะโดนหมดเลย เดี๋ยวผมลองดูตรงนี้ อ่ะ สามตัว อ๋อ นี่เป็น skill หมู่ครับผม อย่างนี้นี่เอง ลองอีกสักรอบหนึ่ง มันน่าจะได้ไม่เกินนี้แหละ สามตัว ปื๊บ อ่ะ สามตัวจริงด้วย สามตัว นะครับ มาดู stat กันดีกว่า คือจากที่เห็นเนี่ย skill มันไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเลย เพราะว่ามันเบามากๆนะครับ stat นะครับ อืม อืม <laughs> เลือดน้อยมากนะครับ เลือดแค่ แปดพัน พลังโจมตี ก็น้อยนะครับ พลังโจมตี สองพันห้าร้อย เอง ส่วน ตีก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ถือว่าไวเท่าไหร่ ตีก็ตีไวอ่ะ ผมว่าตีไวแต่ไม่ได้ไวมาก เออ ตีไม่ได้ไวมากนะครับ คี คีพื้นฐานมัน ยี่สิบห้า มันปกตินะครับ เอ่อ หลบหลีกก็ปกตินะ อ่ะ มันเป็นสายไวรัสไฟ สายไวรัสไฟนะครับ ซึ่ง โอ้ มีสามตระกูลด้วยกัน เอ็ม อี วี บี เอ็น เอส โอ แต่ถามว่ามันเก่งไหม ผมว่ามันไม่เก่งเลยอ่ะ เพราะว่า หนึ่ง ตีไม่แรง สอง skill ไม่แรง คือปกติร่าง X อะอย่างน้อยมันจะต้อง เด่นสักอย่างไม่ skill แรงก็ตีแรงใช่ไหม อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมัน มันไม่มีอะไรโดดเด่นเลยแต่ว่ามันเท่ มันเท่เท่านั้นเองผมว่านะ โหมดขี่ผมยังไม่ได้ปลดเพราะว่า เอามาปลดเอามาเดินเท่ๆเฉยๆนะครับคือ สำหรับการสำหรับการ ปลดร่างมันเนี่ย ง่ายๆเท่านั้นเองคือฟาร์มตั๋ว นะครับ เราไปดูกันว่า มันตั๋วมันใช้เท่าไหร่บ้างเราไปดูกัน อ่าเรามาดูตั๋วที่ใช้แลกกันนะครับ ตั๋วที่ใช้แลกนะครับนี่เรามาดูที่ เอ็น พี ซี Purchase Mon ไว้ตรงนี้นะครับนี่ ไปที่ระดับพิเศษเลยเห็นไหมครับ โอ้ patch ปัจจุบันมีให้แลกสี่อันแล้วนะครับในอนาคตจะมี Unforce เข้ามาด้วยนะครับเรามาดู Dukmon X นะครับ นี่ Dukmon X สำหรับปลดร่างสุดยอดนะครับเฉพาะร่างสี่นะ เฉพาะช่องนี้ช่องเดียวเนี่ยจะต้องมาปลดตรงนี้นะครับผม คือจะต้องใช้ตั๋ว หนึ่งหมื่นสองพัน ใบแล้วก็มี X Antibody Core ด้วยแล้วก็ใช้เงินกับ กับเงิน ห้า ทีก็แลกได้แล้วนะครับส่วนร่างอื่นๆ มันสามารถแลกได้นะครับนี่สายกิลมอน อย่างร่างหนึ่ง สามร้อยเอง ไม่เยอะเลยนะครับร่างสองก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วนร่างสามเนี่ย จริงๆหาซื้อเอาตามแดดจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าร่างสามค่อนข้างมีคนมีเยอะ นะครับ ร่างสามส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ยลองไปซื้อตามไม่กี่ทีเองไม่ ไม่แพงไม่แพงถ้าใช้ตั๋ว สามพัน นะผมว่าอาจจะเยอะไปหน่อยผมว่าตั๋วใช้แลกร่างสี่ ร่างสี่กับร่างหนึ่งได้ นะครับ ร่างสี่กับร่างหนึ่ง เนี่ยร่างสี่นั่งเนี่ย เนี่ยตั๋วใช้เน้นๆมาร่างนี้เลยดีกว่านะครับแค่นี้เพื่อนๆปลดสี่ร่างเองพอสี่ร่างปุ๊บเพื่อนๆก็ได้มาแล้วเล่นๆเดินเท่ๆเดินเคลียร์ quest ก็ได้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่เก่งเพราะว่า หนึ่งมันเป็นสาย X อ่ะ X Antibody อ่ะซึ่งมันเป็นสายไวรัส ตัวไวรัสเก่งอื่นๆมีเยอะมาก นะครับ ไม่อาจจะเป็น Bell X ก็ได้เมกิ X ที่กำลังจะมาอีกนะครับ ส่วนสายไวรัส ไวรัสต่างๆมันก็ค่อนข้างดีกว่าตัวนี้อย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยถามว่าถ้าเพื่อนๆอยากปลดก็ปลดได้นะ อย่างนั้นก็แบบสะสมไว้ก็เท่อยู่ นะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปลงทุน บวกอะไรมันเยอะมากนะครับ มันจะไม่ค่อยคุ้มเนี่ยอย่างผมใส่เจ้าแห่งไฟขั้นสูงเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่พอมัน skill บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต้นทุน skill มันน้อยแล้วอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่เท่าไหร่เท่านั้นเอง ครับก็การรีวิวของ Dukmon X นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผม